สัมผัสความหลอนกันหน่อยตอนตรวนครวญค่ะเป็นบทสรุปเรื่องราวทั้งหมดนะเด็กแฝดตัวต้นเรื่องเนี่ยหายไปไหนเสาร์อาทิตย์นี้เดี๋ยวได้รู้กันคำตอบในบ้านโชคดีเดอะซีรีส์ซีซั่นสามกันแล้วหลายคนตามตั้งแต่ซีซั่นแรกมันหลอนหลอนคุณผู้ชม
เออน่ากลัวเรื่องเนี้ย
และการจะตามหาความจริงทั้งหมดต้องไปที่ไหนนี่วกกลับมาที่บ้านโชคดีอีกครั้งและภาพเบื้องหลังที่คุณผู้ชมดูอยู่ตอนนี้นะนี่เข้าขึ้นไปชั้นสองชั้นสองของบ้านโชคดีเป็นจุดที่ร่ำลือกันว่าของเขาแรงจริงๆ
อืม ไอ้ยา
ขนาดทีมงานไหว้เจ้าทงเจ้าที่แล้วคุณผู้ชมถ่ายทำเนี่ยยังเจอผีไม่เว้นแต่ละวันในวันที่ถ่าย
ยังมาทักอีกเหรอ
เขามาทักทายตลอดเดี๋ยวดูช็อตเนี้ยวนะคลานมาแบบนี้
ฮะ
หน้าขาวๆแบบนี้ใครจะอยู่ก็อยู่ฉันไปก่อนเออ
เอ้ยวิ่งดีกว่า
ฉากเนี้ยได้เห็นโซ่ตรวนเข้ามานะคุณผู้ชมมีบทบาทในเรื่องความหลอนเพิ่มเข้าไปอีกอยากรู้ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกันยังไงติดตามได้ในบ้านโชคดีเดอะซีรีส์นะคืนนี้สามทุ่มครึ่งนะจ๊ะคุณผู้ชมส่วนวันอาทิตย์นี้มาช้านิดนึง
ค่ะ
สี่ทุ่มสี่สิบ
อืม
แล้วคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ฟรีทางวิวนะจ๊ะเออรอดูกันด้วยเด้อกำลังสนุกเลย
เออ เนี่ยนะ ถ้าใครสติดีๆนะจิตแข็งๆนะท้าเลยให้ดูเรื่องเนี้ยดูสิว่าจะหลอนขนาดไหน
อืม ค่ะ ไปบ้านโชคดีอีกไหม
ไม่ไปแล้วจ้าอ่ะคุณ
ไม่ไปแล้ว